เด็กวัย สี่ ปี เป็นช่วงเวลาที่เด็กเริ่มมีพัฒนาการอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม เด็กในวัยนี้จะเริ่มแสดงความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ที่จะคิดวิเคราะห์ และมีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การดูแลที่เหมาะสมจะช่วยส่งเสริมให้มีพัฒนาการในด้านต่างๆ อย่างสมบูรณ์ พัฒนาการของเด็ก สี่ ปี พัฒนาการทางด้านร่างกาย เด็กวัยนี้มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวมากขึ้น สามารถวิ่ง กระโดด ปีนป่าย และเริ่มมีความสามารถในการทำกิจกรรมที่ใช้ทักษะมือมากขึ้น เช่น วาดรูป ขีดเขียน หรือต่อบล็อกที่ซับซ้อน สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง เช่น ใส่เสื้อผ้า แปรงฟัน และล้างมือเองได้ เริ่มมีทักษะในการทำกิจกรรมที่ต้องการ ความแม่นยำ เช่น การใช้กรรไกร การเล่นของเล่นที่ซับซ้อน หรือใช้ช้อนส้อมทานอาหารเองอย่างคล่องแคล่ว พัฒนาการทางด้านภาษา เด็กสามารถพูดประโยคยาวๆ และซับซ้อนได้มากขึ้น พร้อมทั้งสามารถเล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน มีความสามารถในการถาม คำถาม และตอบคำถามได้อย่างมีเหตุผล เริ่มเรียนรู้การใช้ภาษาในการแสดงความคิดเห็น ความรู้สึก และการสื่อสารกับคนรอบข้าง คำศัพท์ที่เด็กมีจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเด็กสามารถเข้าใจ และทำตามคำสั่งที่ซับซ้อนได้มากขึ้น พัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ เด็กวัยนี้เริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น และสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้ดีขึ้น เริ่มเข้าใจการแบ่งปัน การรอคิว และการทำกิจกรรมร่วมกัน แสดงอารมณ์และความรู้สึกได้อย่างชัดเจน สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่น การรอคอย หรือการผิดหวัง เริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และชอบเล่นบทบาทสมมุติที่จินตนาการ เช่นเล่นเป็นหมอ ครู หรือพ่อแม่ พัฒนาการด้านความคิดและการเรียนรู้ เด็กมีความอยากรู้อยากเห็นสูง และชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ สามารถแยกแยะสี รูปร่าง ขนาด และทิศทางได้ดีขึ้น เริ่มพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เช่น การต่อจิ๊กซอว์ การแก้ปัญหาจากสถานการณ์สมมุติ หรือการวางแผนการเล่น เริ่มเข้าใจแนวคิดเรื่องเวลา เช่น รู้ว่าเช้า กลางวัน เย็น คืออะไร และสามารถระบุได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานหรือพรุ่งนี้ การดูแลเด็ก สี่ ปี ส่งเสริมการเล่นเพื่อการเรียนรู้ ควรจัดกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และพัฒนาด้านสมอง เช่น การวาดรูป การระบายสี การเล่นบทบาทสมมุติ การอ่านหนังสือ และการต่อบล็อก หรือจิ๊กซอว์ที่ซับซ้อนขึ้น ให้เด็กมีโอกาสเล่นกลางแจ้งเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางกาย เช่น การวิ่ง การปีนป่าย การเล่นกีฬาเบาๆ ส่งเสริมพัฒนาทางสังคม ส่งเสริมการเล่นกับเพื่อน เพื่อพัฒนาทักษะทางสังคม เช่น การเรียนรู้การแบ่งปัน การรอคิว และการทำงานร่วมกัน สอนเด็กเกี่ยวกับการแสดงออกทางอารมณ์ เช่น การบอกความรู้สึกเมื่อไม่พอใจ และการใช้วิธีที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหา ส่งเสริมพัฒนาการทางภาษา อ่านหนังสือให้เด็กฟัง และพูดคุยกับเด็กบ่อยๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะการฟังและการพูด การใช้คำถามท้าทาย เช่น ทำไม และอย่างไร จะช่วยกระตุ้นความคิดวิเคราะห์ของเด็ก ให้เด็กมีโอกาสเล่าเรื่องหรืออธิบายสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง เพื่อฝึกการเรียบเรียงความคิดและการใช้ภาษา การส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์ ให้การสนับสนุนทางอารมณ์ ด้วยการฟัง และตอบสนองความรู้สึกเด็กอย่างเข้าใจ การพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของเด็ก จะช่วยให้เขาได้เรียนรู้วิธีการจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น สร้างความมั่นใจให้กับเด็กเมื่อเขาประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่ถูกต้อง ชมเชย และการให้กำลังใจจะช่วยส่งเสริมความมั่นใจในตัวเอง การดูแลสุขภาพและความปลอดภัย พาเด็กไปตรวจสุขภาพ และรับวัคซีนตามที่แพทย์แนะนำ จัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับการเล่น เช่น การป้องกันอันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้า และของมีคม และควรสอนเด็กเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยเบื้องต้น เช่น ไม่เล่นของมีคม การดูแลเด็กวัย สี่ ปี อย่างเหมาะสม ต้องเน้นการให้ความรัก ความเข้าใจ และการส่งเสริมพัฒนาการในทุกด้าน การสนับสนุนให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จะช่วยให้เขาเติบโตอย่างมั่นคง และมีความมั่นใจในตนเอง